รู้ไหมคะว่าสิ่งที่ทำให้มือใหม่อสังหาหลายคนติดขัด ไม่ใช่เพราะไม่มีเงินทุนนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่มี skill ค่ะ ซีเองก็เป็นมือใหม่คนหนึ่งค่ะ เข้ามาอยู่ในวงการอสังหาได้แค่ปีเดียว แต่ซีก็ได้เห็นเลยว่าคนที่เริ่มต้นเหมือนกันหลายคน ติดอยู่กับปัญหาเดิมๆ ตัดสินใจไม่ได้สักทีซีเองก็เคยอยู่ตรงนั้นค่ะ อยากเริ่มแต่ก็กลัว กลัวว่าจะผิด กลัวว่าจะเสียเงิน กลัวว่ามันจะไม่ใช่เส้นทางของเรา เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ล้มเพราะว่าติดเงินทุน แต่เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน ไม่รู้ว่าจะต้องมี skill อะไรถึงจะเริ่มได้อย่างมั่นใจ วันนี้สิก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะเริ่ม renovate บ้านหลังแรกสิได้ฝึก สาม skill หลักที่จะเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความมั่นใจให้สิผ่านบ้านโปรเจกต์แรกไปได้อย่างชิลๆเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะสิอยากให้คุณลองเช็คตัวเองก่อนว่าคุณเป็นคนแบบนี้ไหมหนึ่ง คุณเป็นคนที่อยากเปลี่ยนชีวิตจริงจังและตั้งใจจะสร้างรายได้ก้อนใหญ่ สอง คุณเป็นคนที่ชอบสร้างสิ่งดีๆที่มีคุณค่าให้กับผู้อื่น เวลาคุณเริ่มทำอะไรคุณจะทำด้วยความตั้งใจ สาม คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับลูกค้าไม่อยากขายของห่วยๆหรือหลอกลวงใคร ถ้าคุณมีลักษณะเหล่านี้นะคะ อย่างน้อยหนึ่งข้อ สิขอต้อนรับคุณเข้าสู่คอนเทนต์นี้อย่างเป็นทางการค่ะ สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ต่อไปนี้จะเหมาะกับคุณมากๆ เพราะ skill เหล่านี้จะทำให้คุณสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่าให้แก่ผู้อื่นค่ะ skill แรกที่สิได้ฝึกก็คือ skill การขายค่ะ สิเลือกที่จะไปทำงานเป็นนายหน้าอสังหามาก่อน ทั้งขายบ้าน ขายคอนโด เพื่อให้ตัวเองเข้าใจตลาดจริงๆ ว่าคนซื้อเขาต้องการอะไร ตั้งธงไว้ในใจว่าระหว่างที่สิทำงานเป็นเอเจนต์อสังหาสิจะต้องเก็บข้อมูลดังนี้ค่ะ ลูกค้าอยากได้อะไร ทำเลแบบไหนที่ขายง่าย เทคนิคการปิดการขายคืออะไร ปัจจัยอะไรที่ทำให้บ้านและคอนโดนั้นขายได้เร็ว เพราะสุดท้ายธุรกิจรีโนเวทบ้านเป้าหมายหลักของมันก็คือการขายบ้านให้ได้เร็ว และนำเงินกลับมาหมุนกลายเป็น cash flow และนี่คือจุดที่ทำให้เสียได้เห็นภาพกว้างชัดเจน และพอเราขายได้แล้วเนี่ยคำถามที่ต่อมาก็คือ บ้านที่เราจะรีโนเวทเนี่ยควรออกแบบมาให้เป็นแบบไหนถึงจะตรงใจกับลูกค้าที่สุด skill ที่สองที่สิได้เรียนรู้ก็คือการออกแบบและการตกแต่งค่ะ จริงๆแล้วอ่ะสิเป็นคนชอบสังเกตอยู่แล้ว เวลาสิไปไหนมาไหนไปตามโรงแรมหรือไปคาเฟ่ค่ะ สิก็จะชอบดู การตกแต่งของเขาว่าเขาทำยังไง เขาใช้วัสดุอะไร และเรารู้สึกยังไงกับการตกแต่งนั้นๆ ไม่หยุดแค่นั้นค่ะ สิยังไปเรียนเรื่องงานไม้ งานช่างเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้สิค่อนข้างเรียนลึกอยู่เหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคนค่ะ แต่ข้อดีของการเรียนเป็นช่างไม้เนี่ย มันทำให้สิรู้ว่าจุดที่แพงที่สุดของงานรีโนเวทคืองานตกแต่งเนี่ยแหละค่ะ มันทำให้สิเข้าใจต้นทุน เข้าใจกระบวนการผลิต และเข้าใจการบริหารงบให้ดียิ่งขึ้น และที่สำคัญค่ะ มันทำให้สิได้เข้าใจหัวอกของคนเป็นช่าง เวลาที่เขาตัดสินใจทำอะไร เราจะเริ่มเข้าใจเหตุผลของเขาได้ทันทีค่ะ แต่แค่ขายเก่ง ออกแบบเก่งก็ยังไม่พอนะคะ เพราะหน้างานจริงเนี่ยมันยังมีเรื่องงานก่อสร้างที่ซับซ้อนกว่านั้นอีกค่ะ skill ที่ สาม ที่สิได้เรียนรู้ก็คือ skill เรื่องการก่อสร้างค่ะ สิเริ่มจากการเรียนคอร์สสร้างบ้านเพื่อขายค่ะ เพื่อที่จะเรียนรู้เห็นภาพรวมของการทำโครงการบ้าน เพื่อบริหารต้นทุน การคิดกำไร แต่สิไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ เพราะว่าสิอยากเข้าใจให้ลึกซึ้งกว่านั้น บางครั้งสิก็ไปลงเรียนคอร์สงานช่างค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิจะใช้การดูคลิปสอนงานช่างฟรีจากสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆค่ะ สิอยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่าสิไม่ได้ตั้งใจจะรู้ทุกเรื่องนะคะ แต่สิตั้งใจแค่ว่าเราต้องการเข้าใจหลักการสำคัญเท่านั้นเอง ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ถ้าเราเจอปัญหาเราจะแก้ไขยังไง สิย้ำกับตัวเองเสมอค่ะว่าถ้าเราไม่เข้าใจจริงๆ เราจะไม่ฝืน แต่ถ้ามันยากเกินความสามารถ เราจะปล่อยให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนจัดการค่ะ เพราะฉะนั้นสิไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องค่ะ ไม่ต้องไปจำว่า footing นี้จะต้องมีขนาดเท่าไหร่ถึงจะรองรับขนาดน้ำหนักจำนวนกี่ตัน หรือต้องใช้เหล็กเบอร์ไหนถึงจะเหมาะสมกับสิ่งนี้ ซึ่งเหล่านี้สิจะไม่กลับนำมาเรียนให้รกสมองค่ะ แต่สิจะเรียนรู้หลักการของงานแต่ละประเภทแทน อย่างเช่น งานปูกระเบื้อง ปูแบบไหนดี แบบไหนพังง่าย เทคนิคการปูให้สวยได้ระดับและแข็งแรง และงานระบบไฟสิจะเน้นไปที่การออกแบบแสงค่ะ ว่าจัดยังไงให้บ้านดูอบอุ่นละมุน แต่สิไม่ได้ลงลึกถึงขั้นไปคำนวณไฟฟ้าเชิงเทคนิคนะคะ แต่สิเรียนแค่พอเข้าใจเพื่อสื่อสารกับทีมได้ถูกค่ะ และบริหารโปรเจกต์ของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ พอมีพื้นฐานตรงนี้แล้วเนี่ย เวลาสิเจอผู้รับเหมาที่เก่งนะคะ ซึ่งผู้รับเหมาทุกท่านเนี่ยเก่งทุกคน แต่เขาจะมีจุดอ่อนแค่บางเรื่อง คุณจะไม่มีวันรู้ว่าผู้รับเหมาคนนี้จะมีจุดอ่อนเรื่องอะไร จนกว่าคุณจะเริ่มงานกับเขาแล้วคุณเห็นที่หน้างานแบบเซอร์ไพรส์นะคะ โชคดีที่สิพอมีพื้นฐานค่ะ เวลาเกิดปัญหาขึ้นเนี่ย เราสามารถเลือกทางแก้ได้ว่าทางแก้แบบไหนมันยังคงอยู่ในมาตรฐานที่เรายอมรับได้ค่ะ แล้วสิ่งเหล่านี้มันทำให้สิสามารถ run โปรเจกต์ การไม่มี skill การขายคือการไม่รู้ว่าตลาดต้องการอะไร ทำเลไหนที่ลูกค้าตามหา ไม่มี skill การออกแบบ ไม่รู้ว่าต้องดัดแปลงงานตกแต่งแบบใด เพื่อทำให้สวยและคุมงบให้ได้ ไม่มี skill งานช่าง พอเจอปัญหาหน้างาน แก้ไขไม่ได้ สุดท้าย ผู้รับเหมาเป็นคนตัดสินใจให้ แก้ไขให้ ผิดหรือถูกไม่รู้ หากคุณมี skill เหล่านี้ติดตัวค่ะ ถึงแม้คุณจะยังเป็นมือใหม่ คุณก็จะตัดสินใจได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ สรุปเลยนะคะ สาม skill นี้ที่ได้ฝึกมาก่อนการเริ่มทำโปรเจกต์แรก คือ หนึ่ง skill การขาย เพื่อให้เราเข้าใจตลาดและจุดจบของธุรกิจ สอง skill งานออกแบบตกแต่งเพื่อให้คุณคุมงบและเข้าใจช่างได้ดีขึ้น สาม skill การก่อสร้างเพื่อช่วยคุณตัดสินใจเมื่อหน้างานมีปัญหา จำไว้นะคะ ธุรกิจอสังหาจะโตไม่โตเนี่ยไม่ใช่เพราะคุณมีทุนอย่างเดียวนะ แต่เป็นเพราะคุณเนี่ยมี skill ที่ทำให้คุณเนี่ยเดินต่อได้ต่างหาก แล้วตอนนี้คุณคิดว่าตัวเองอ่ะขาด skill ตรงไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกสิไว้ข้างล่างหน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ